นี่ชื่อพี่เป้าเลย สีทองใช่ไหม แต่เป็นผมผมก็ยังไม่ใส่ออกทีวีน้ำระบาย Why do bird
ยืนมุมไหนถึงจะดูออก
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไหวดูเบิร์ด
จ๋า
คนจะรู้ไหมคะ
เห็นชัดแจ๋วเลยครับผม
Why
แต่ถ้าคุณพี่มายืนนี้กล้องอาจจะล่วงลงมาได้พี่อยู่แถวนู้นครับ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ตรงไหนดีฮะ
เดี๋ยวพี่บอกให้
สมมุติอ่ะถือเลยถือเลย
ก็คือท่อนไหนอะคะ
เนี่ยเขาท่อนแรกกับท่อนสองเขามีสองท่อนเองอ่ะ
อ๋อท่อนแรกค่ะ
ใช่ ผมมีสองท่อนนะครับเอง ที่เหลือพี่เป้าเขาบรรเลง
เห็นนะเห็นเนาะ Why do stars fall down from the sky every time you walk by
ถอดรองเท้าเตะบอล
พี่ถ่ายค่ะถ่าย ถ่ายแล้ว
Star
Fall down from the sky อาไปเถอะให้มันทันจังหวะ
Sky fall down from the sky.
หมดละ
Every time you walk
หมดทุก อย่าง
is why all the girls in town
เออ
In town.
ให้หนูช่วยถือ
จี
งานมาหมดเนื้อหมดตัวรองเท้าก็ไม่มี
เดี๋ยวผมป้อนพี่เป้าเอง
วันหลังไม่เกงแล้ว หมด
เอาไหม เกงตัวนี้นี่ผมไปยืมพี่ตูนบอดี้สแลมมาเลยนะตัวเนี้ย ขาลอยอย่างเงี้ย
สักครู่นะครับ ใกล้ยังพี่ มะม่วง2 โล
ไม่ใช่สอยมะม่วง
อ๋อเหรอ ได้ไหม พี่
เอาพร้อม
เข้าที่เลยครับพี่
พร้อมครับ
กรุณาเลย
โอ้โห เขารอ
ครับพี่พร้อมแล้วครับ
พี่โอ๊ตทำงาน
มองทางนี้นะครับเปลี่ยนมุมครับ
มองลูกกอล์ฟ
พี่ผู้ชายออกมาทีหลังครับรอครับ
ระวังเคลนนะคะระวัง
ใช้ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะมันต้องใช้นะ
สักครู่พี่
ทางนั้นไปข้างหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกคนกล้องก่อน พี่หนึ่งหาที่ขึ้นก่อน นะ ขออนุญาตครับที่นั่งอยู่ครับลุกนิดนึงครับ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะพี่เสื้อเหลืองคนเดียวครับ
เปล่าเปล่าค่ะ
พี่มาพี่มา
ชัดไหมคะ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวใช้แฟลชแล้วนะครับตอน ไปยัง พร้อมนะครับ พี่ครับข้างล่างพร้อมครับ เตรียมตัวครับ ฮะ ไม่เคยให้คิวถอดรองเท้าเลยนะ